คือเคสนี้นะครับก็ คือเคสนี้ดังเพราะว่ามีเมียไลฟ์สดนะครับตอนบุกบ้าน คือสามีเนี่ยเป็นตำรวจมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะก็ไปแต่งงานนะครับแต่งงาน
นี่ใส่ชุดข้าราชการ
ก็แต่งงานแบบแต่งงานจริงจังเงี้ยแต่งงานแบบทำพิธีอะนะครับแล้วก็เมียรู้นะเมียไปสืบมาแล้วก็เมียก็ตอนแรกหลอกเมียด้วยมันไปไหนไม่รู้นะครับออกบ้านแต่เช้าไปไหนไม่รู้
<laughs> ครับ
<laughs> เราไปแต่งงาน เมียก็มี
ครับ
เมียก็มีสายข่าวรู้นะก็ถือทะเบียนสมรสพร้อมไลฟ์สดบุกเข้าไปในงาน
ครับ แล้วยังไงเกิดอะไรขึ้นต่อเกิดอะไรขึ้นต่อ
มันจะเคสที่มาสอนอะไรเราไม่รู้สอนนะเคสอันนี้ก็คนถามว่าแล้วผู้หญิงก็บอก ผู้หญิงฝ่ายผู้หญิงคนใหม่ก็บอกว่าบุกรุกนู่นนี่นั่นห้ามไม่ได้ทำจะเสียหายจะเรียกเงินเรียกทองอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ
ด้วยอานุภาพของทะเบียนสมรสที่ทำได้นะ
อืมทำไมพี่ทำไม
สามารถห้าม สามารถเขาเรียกภาษาเราเรียกว่าใช้สิทธิป้องกันปกป้องตัวเองได้ ป้องกันตัวมันป้องกันเคยได้ยินป้องกันตัวไหมถูกยิงเรายิงกลับเขาเรียกป้องกันตัวถูกไหม
ครับ
นะครับจริงๆป้องกันเนี่ยมันคือการที่ป้องกันภัยอันตรายที่ละเมิดต่อกฎหมายอันนี้มันเป็นการละเมิดต่อกฎหมายชัดเจนนะครับแม้แต่จะเป็นกฎหมายแพ่งนะไม่ใช่กฎหมายอาญานะครับคือสามีกำลังแต่งงานกับผู้หญิงอื่นแบบเนี้ยนะเราสามารถไปห้ามได้
อ๋อ
ผู้หญิงก็สามารถใช้สิทธิ์ใช่ไหมถ้ามีทะเบียนสมรสเนี่ยเราสามารถไปห้ามได้
ครับ
ไปทำลายการแต่งงานนี้ได้เขาจะเสียหายหน้าแหกไม่โดนฟ้องนั่นเอง
อื
นะครับ
มครับ
แต่ถ้าไม่จดทะเบียนก็มีโอกาสที่จะโดนสวนคืนไปนะ <laughs> ว่าหนึ่งบุกรุกใช่ไหมไม่ได้อนุญาตให้มาสร้างความเดือดร้อนงานเขาเสียหายนะครับเขาเรียกร้องค่าเสียหายมาซวยหมดนะครับ
ครับ
แต่จะโชว์
สิทธิ์ในการปกป้องตนเองครับคือปกป้องสามีตนเอง
เห็นไหม ปกป้องสามีตัวเองปกป้องสิทธิ์ตัวเองแหละเพราะว่าเป็นของสิทธิ์ของ สามีฉันมีสิทธิ์
จริงๆ
ปกป้องสามีฉัน
ใช้คนเดียว
เราก็ปล่อยให้เขาแต่งกันไปก่อนแล้วเราก็ใช้สิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายแทนสิทธิ์ปกป้องตัวเองก็ได้นะ
ไม่ได้ทุกอย่างเลยเคสนี้เขาก็ฟ้อง300,000นะครับอันนี้ให้ดูด้วย
โอ้
คนนี้มีทำสวยมานะมีคน
อ่า
อ๋อ
สนับสนุน
คือปกป้องตัวเองด้วยแล้วก็เรียกร้องค่าเสียหายด้วย
ได้ทุกอย่างได้ทุกสิทธิ์ทะเบียนสมรสทำได้ทุกสิทธิ์ ฟ้องเมียเออฟ้องผู้หญิงคนนี้อีก300,000ใช่ไหม
โอ้โห แม่คุณแม่บ้านมาฟังแล้วได้ไอเดียเยอะเลยนะฮะแม่
ใช่ไหมฮะแต่ไม่จดทะเบียนนี่
อย่าให้ฉันจับได้นะอย่าให้ฉันจับได้
บุกไปผัวฉันไปตบเขากลางตลาดเขาตบคืนนะครับ เขาตบ เขากลายเป็นเขาป้องกันตัวแล้วตบคืนไปบางตอนมาเราผิดอีกนะ
<laughs> โอ้โห
ใช่ไหมก็เนี่ยให้ดูว่าจริงๆทะเบียนสมรสมันมีพลานุภาพมีพลังของมันนะกระดาษแผ่นเดียวที่ชอบเขียนว่าจริงๆมันก็ช่วยให้ปกป้องของสิทธิ์ของกันและกันเนาะเหมือนเคสตรงข้ามแล้วถ้าผู้หญิงไปทำบ้างแล้วผู้ชายก็บุกไป
ครับ อืม
โอ้สมัยก่อนนี่มันมากนะผู้หญิงมีชู้เนี่ยผู้ชายยิงตายผู้ชายไม่ติดคุกอะโอ้โหโหดมากสมัยก่อน
ขัดขวาง โอ้ โอเค
โหดอย่างนั้นโหดโหดเบอร์นั้นเลยนะครับผมก็โอ้โห
เคส เคสนี้สรุปเลยแล้วกันอันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะสรุปเคสนี้นะครับ
ให้ดูว่าจริงๆเห็นไหมมีสิทธิ์ทางกฎหมายนอกจากสิทธิ์ทางทรัพย์สินก็มีสิทธิ์ในการที่
ครับ
โน่นนี่นั่นแล้วก็สามารถเรียกร้องเงินทองได้ด้วยนะครับฟ้องเมียน้อยได้นะ
โอเคครับก็อันนี้เป็น
อันนี้ฟ้องไอ้ทิปนิดนึงนะครับเรียกฟ้องเมียน้อยหรือฟ้องชู้นะหรือฟ้องภรรยาหรือฟ้องสามีน้อยเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเรายิ่งมีเงินเยอะเนี่ยเรายิ่งฟ้องได้เยอะนะครับ
อืม
เพราะความเสียหายมันก็จะมากนะครับแบบนี้ ยกตัวอย่างใครดี
ไม่ต้องยก
ไกลๆตัว อ่ะมีไม่อันนี้ยกตัวอย่างมีเศรษฐีคนหนึ่งอะเวลาเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องได้ เคยศาลตัดสินเคยฟ้องได้3 ล้านนะ
อ๋อคือจะ
เพราะผู้หญิง
ยิ่งมีแบบมีหน้ามีตามันก็เสียหายเยอะมันก็เรียกร้องได้เยอะ
นะ อ่า ผู้หญิงเนี่ยรวยผู้หญิงรวยนะครับเป็นนักธุรกิจนะครับแล้วก็ฟ้องอันนี้เคสนี้ไม่เป็นข่าวแต่ว่ามี
ครับ
report มานะครับมีรายงานเรียนกันมาก็ได้2-3 ล้านเลยนะ
ครับ
ครับได้2-3 ล้านเลยนะครับ ไม่ใช่แค่แต่หลักการคือสมมติถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนรายได้ประมาณสักปีละ3-4
อืม
แสน2-3 แสนศาลก็จะให้ประมาณนี้นะ200,000หรือ150,000อะไรประมาณนี้นะครับ
ครับอืม
ให้ตาม ให้ตาม ฐานะให้ตามหน้าตาของแต่ละฝ่ายนะครับ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวไปพูดเรื่องใหญ่ทีแล้วนะฟองชูนี่มหากาพย์
อืม
นะครับก็เห็นบอกใช้ได้นะอ่ะหมดแล้วนะครับเชียร์ชูวงพิตตี้
อืม เอาซะหน่อย
เกี่ยวนิดหน่อยเกี่ยวนิดหน่อย พิตตี้เคสนี้ก็คือจริงเหมือนเสี่ยชูวงโดน จริงๆตอนนี้เคสมันคือผู้หญิงบอกผู้หญิงท้องกับเสี่ยนะครับแล้วเสี่ยก็โอนตังให้ นะครับเสี่ยก็โอนตังให้นะครับแต่จริงๆเคสนี้ ข้อเท็จจริงก็ออกมาแล้วนะว่าเสี่ยแกโดนปลอมเอกสารนะครับพิตตี้คนนี้ก็ยังเป็นเขาเรียกอะไรนะโบรกเกอร์เหรอเป็น
Marketing หุ้นครับ
marketing หุ้นนะครับเป็น marketing ร่วมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ รวมกันแต่คนนี้ได้เยอะหน่อยนะได้หลายร้อยล้านนะครับเพื่อนได้20 กว่าล้าน
อืม
เขาก็ใช้สิทธิ์ว่าเนี่ยเขาก็เป็นภรรยาคนหนึ่งแล้วก็ท้องก็ให้กัน ได้ตามความเหมาะสมถ้าท้องแล้วได้รับอย่างเงี้ยจริงๆสู้คดีมาเผื่ออาจจะชนะด้วยซ้ำนะครับให้ก็ให้ดู
หมายถึงใครชนะครับ
เทคนิค ผู้หญิงพิตตี้อาจจะชนะได้นะ แต่วันนี้มันชัดหลักฐานมันชัดเจนว่าเขาปลอมจริง
อ๋อ อืม
แล้วลูกในท้องนี่ก็เป็นลูกของ คนที่ฆ่าซะอย่างนั้นนะครับเศร้าใจเรื่องนี้มันมีความเศร้าใจหลายอย่าง
คุณ
ให้ดูว่าเห็นไหมก็มีเทคนิคการสู้เยอะนะครับ
เออ